ช่วงรถดีรถเด่นสนับสนุนโดย B-Quik เต็มที่เพื่อรถเต็มร้อยเพื่อคุณ วันนี้พามารู้จักกับรถยนต์ Audi เอ แปด นะครับต้องบอกว่าทุกครั้งที่มาสัมผัสกับรถยนต์ Audi เนี่ยผมจะมีความชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับก็เนื่องจากต้องบอกว่าใน สอง มุมเลยคือตั้งแต่เด็กๆเนี่ยชอบรถยนต์ Audi ในเรื่องของดีไซน์ในเรื่องของความสปอร์ตอยู่แล้วนะครับพอมีโอกาสได้ทำงานก็ครอบครองรถยนต์ Audi อยู่ สอง รุ่นด้วยกันนะครับแล้วขับแล้วก็ยิ่งชอบนะแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าพิเศษหน่อยนะครับมาเป็นต้องบอกว่ารุ่นใหญ่นะครับหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นตาพูดถึงรถยนต์ Audi เนี่ยมักจะมองกันในแง่ของมุมสปอร์ตอาจจะนึกถึงในตัวของ ที ที เอ สี่ Avant นะครับหรือว่าตระกูล อาร์ เอส แต่ว่าวันนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่ผมบอกเลยว่ามีโอกาสควรจะลองผมบอกเลยว่าเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะไม่เคยสัมผัส Audi มาก่อนรุ่นนี้ก็คือ Audi เอ แปด ครับแต่ว่ารุ่นนี้ไม่ธรรมดามีรายละเอียดยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับอย่างที่บอกนะครับในมุมของรถยนต์ที่เป็น Audi เนี่ยผมจะนึกถึงเรื่องของความสปอร์ตนึกถึงเรื่องของความสนุกในการขับขี่แต่ว่า เอ แปด เนี่ยเป็นรุ่นที่ต้องบอกว่ายกเอาไว้นะครับในเรื่องของความแตกต่างเพราะว่าหลังจากที่เคยได้ลองขับแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นอีก feel หนึ่งเลยนะหลายคนมีคำถามว่าแล้วในคลาสของ เอ แปด เนี่ยเราจะเอารถ เอ แปด เนี่ยไปเทียบกับอะไรนะครับผมมองอย่างนี้ว่าถ้าเราจะเอาเข้าไปเทียบนะครับกับกลุ่มใน segment นี้ก็ต้องเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ด นะครับหรือว่าเป็น Mercedes-Benz S-Class อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่ามันจะมีความแตกต่างอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของ feeling ของความสนุกในการขับขี่คือคนที่เป็นเจ้าของ S-Class หรือ Series เจ็ด อาจจะมีความสุขกับการนั่งเบาะหลังเป็นหลักนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่เป็นเจ้าของ เอ แปด เนี่ยผมว่าต้องมีวันว่างสักวันหนึ่งอ่ะคุณต้องนั่ง position คนขับแล้วคุณถึงจะสนุกนะครับวันนี้เนี่ย เอ แปด แอล หกสิบ ที เอฟ เอส ไอ อี คันนี้นะครับต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนในหลายๆอย่างด้วยกันเอาว่าราคาค่าตัวเขาก่อนนะครับ เจ็ดจุดหนึ่งเก้าเก้า ล้านบาทก็ประมาณ เจ็ดล้านสองแสน บาทโดยประมาณมีอะไรที่มันต่างไปบ้างนะครับอย่างแรกครับในเรื่องของสมรรถนะนะครับก็มีการปรับนะครับให้มันมีสมรรถนะที่ตอบสนองความสนุกในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับสี่ร้อยกว่าแรงม้าเจ็ดร้อยนิวตันเมตรนะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ย สี่จุดเจ็ด วินาทีแล้วก็ในเรื่องของขีดความสามารถของแบตเตอรี่นะครับที่จะใช้วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยวิ่งได้ถึงห้าสิบสองกิโลเมตรเอาว่าผมตีตัวเลขกลมๆห้าสิบซึ่งถือว่าสบายๆนะครับตัวเลขระดับห้าสิบกิโลเมตรเนี่ยคุณชาร์จปุ๊บวิ่งใช้งานในกรุงเทพจากบ้านไปออฟฟิศไปส่งลูกกลับบ้านหรือไปทำธุระที่ไหนก็แล้วแต่เผลอๆหนึ่งวันเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยซ้ำไปกลับมาถึงบ้านก็เสียบปลั๊กชาร์จวันรุ่งขึ้นก็ใช้งานต่อแบบนี้ วันหยุดเสาร์อาทิตย์อยากจะขับสนุกเดินทางพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องของที่ชาร์จครับเพราะว่าเจอจุดชาร์จก็ชาร์จเรียกว่าช่วยให้ประหยัดมากขึ้นแต่ว่าไม่เจอจุดชาร์จก็ใช้งานได้ตามปกติอันนี้ผมว่าเป็นข้อดีนะอ่ะเดี๋ยวพาเดินดูเอ่ออย่างแรกนะครับจะเห็นก่อนว่าตัวล้อนะครับอยากให้เห็น ผมชอบล้อสีนี้มากนะหลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยสีที่มันเป็นสีสีสีก็บอกว่าสีบรอนซ์สีเงินนะครับแต่ผมชอบออกสีออกโครมโครมแบบเนี้ยผมว่ามันดูดูหรูหราดูสปอร์ตดีนะครับเอ่อถ้าดำมากกว่านี้อาจจะดูสปอร์ตไปหน่อยนะแต่อันเนี้ยผมว่าสีเนี่ยกำลังสวยนะครับแล้วก็เป็นล้อลายใหม่นะครับขนาด ยี่สิบ นิ้ว ซึ่งใส่มาให้กับเจ้า เอ แปด แอล คันนี้ Position ของคนขับนะครับอย่างที่ผมบอก Position ของคนขับเนี่ยถือว่าเป็น สิ่งที่ผมอยากให้หลายๆคนได้เข้ามาลองโดยเฉพาะยิ่งการขับในทางไกลๆนะครับแล้วก็ช่วงล่างที่เป็นช่วงล่างเป็น Adaptive แบบนี้นะครับแล้วก็มีระบบ Quattro นะระบบ Quattro ของ Audi เนี่ยทำให้ความสนุกในการขับขี่เนี่ยมันเกิดขึ้นครับเพราะว่าอะไรเวลาเราเลี้ยวมันมีอาการ firm เกิดความมั่นใจในการขับขี่แผงคอนโซลตรงกลางนะครับหน้าจงหน้าจอต้องบอกว่าชุดนี้ยังเป็นชุดที่เรายังเห็นกันอยู่ในรถยนต์ Audi หลายๆรุ่นนะครับอันนี้เป็นปกตินะมีตัวซันรูฟมาให้นะครับแล้วก็ในเรื่องของเบาะนะครับที่จะเห็น ความเปลี่ยนแปลงก็คือเป็น Diamond Cut ที่เป็นลายใหม่แบบนี้นะครับเบาะนั่งปรับได้นะครับมี Set Memory นะครับพวงมาลัย Multifunction มี Paddle Shift ก็อยากจะได้ความสนุกในการขับขี่ใช้งานเนี่ยสามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้เลย เอ แปด ขับสนุกสำหรับผมนะขับสนุก แล้วก็เรื่องของการเกาะถนนเรื่องการ Control Handling ของพวงมาลัยนะครับเนี่ยเบาะหลังเนี่ยเมื่อกี้ Position ด้านหน้าก็เป็นผมนะขอโทษนะพอเป็น เอ แปด แอล มี L ต่อท้ายคือเป็น Long Wheelbase ครับ รถอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณเห็นเนี่ยโมเดลที่เป็นรุ่นและตามด้วยตัว L L ก็คือเป็น Long Wheelbase ก็จะมีการขยายฐานล้อพอขยายฐานล้อเนี่ยบางคนฟังตัวเลขระดับเอ่อแปดเซนติเมตรสิบเซนติเมตรยี่สิบเซนติเมตรบอกฟังเหมือนไม่เยอะแต่ต้องบอกจริงๆเยอะนะครับแล้วก็มันช่วยอะไรช่วยตรงเนี้ยพื้นที่ตรง legroom ขอโทษนะฮะนี่ไม่ผมไม่โดนรถเขานะกล้องถ่ายไว้ด้วยนะรถเขาใหม่ๆอยู่เลยนะครับเนี่ยนั่ง สบายนะครับเบาะด้านหลังก็ปรับเอนได้ด้วยนะอ่า เดินหน้าถอยหลัง อ่านี่ผมเลื่อนเดินหน้าหน่อย จะได้ปรับเอนด้านหลังได้นิดนึงเห็นไหมฮะสบายสบายสุดๆเลย นะครับแล้วก็มีตัว จอด้านหลังนะครับที่แยกมาให้มีช่องเก็บของมีช่องเสียบ ยู เอส บี ต่างๆด้านหลังนะครับ ถ้าดูจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าไม่ผมมาบอกไม่ค่อยได้ต่างจากเดิมมากนะแต่ยังคงเรื่องของตัวไฟเห็นไหมฮะจากมุมนี้ปุ๊บลากยาวมาจนจดมุมนี้เลย นะครับอันนี้คืออยู่ครบโมเดล เอ แปด แอล หกสิบ ที เอฟ เอส ไอ อี Quattro นะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระข้างหลังนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งคือหลายคนมักจะกังวลว่าพอเป็นรถที่เป็นไฮบริดหรือ plug-in hybrid หรือเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยในเรื่องของพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยจะน้อยนะครับแต่ว่า บอกเลยว่าของ Audi เนี่ยนี่ยัง สบายๆนะ นี่เป็นพวก accessory อันนี้พวกนี้ของเขา อีกอันที่ผมชอบคือในรถของ Audi เนี่ยเขาจะมีอย่างเงี้ยครับตัวล็อกนะแล้วคุณก็มีตะข่ายพวกนี้มาให้คือเวลาที่ใส่ของไว้ข้างหลังเคยเกิดปัญหาเวลามีของอยู่ข้างหลังรถปะ ไปซื้อของไปช้อปปิ้งหรือวางของอะไรไว้แล้วแต่ ปรากฏว่าขับไปปุ๊บ ของมันกลิ้งไปกลิ้งมากึ่งกังกึ่งกังนะตัวนี้ช่วยนะครับ ก็โดยรวมต้องบอกว่าเป็นรถที่อยากจะให้ให้ลองนะ คือผมว่า รถยนต์ Audi เนี่ย มีเอกลักษณ์อยู่แล้ว แต่ว่าในตัวของ เอ แปด ตัวเนี้ยอยากให้ลองขับ เพราะจริงๆแล้วถึงแม้ว่าตัวรถจะดูต้องบอกว่าค่อนข้างหรูหรากว้างขวางใหญ่โตก็จริง แต่ว่าขับง่าย ขับสนุก ขับสบายนะครับ ก็ในเรื่องของการเข้าไป service นะครับในเรื่องของการบริการหลังการขายก็ต้องบอกว่า Audi เนี่ยเราพาไปดูมานะครับก็ในต่างจังหวัดจะเริ่มเห็นในหัวเมืองใหญ่ๆแล้วโคราชภูเก็ตนะครับแล้วก็มีแผนที่จะขยายต่อไปอีก ส่วนในกรุงเทพมหานครแน่นอนครับก็มีที่ Audi Thailand นะครับที่เลียบทางด่วนรามอินทราตรงนี้แหละ แล้วก็ตรงถนนเพชรบุรีนะครับยังไงก็ลองแวะมาดูครับ ที่สำคัญคือผมย้ำเลยนะ ต้องลองขับครับ แล้วคุณจะเข้าใจครับ วันนี้นอกจากพอมาดู Audi เอ แปด แอล นะครับก็มีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ เอ เจ็ด Sportback นะครับแต่ว่ามีทั้ง สอง คันนะครับที่เราเห็นอยู่นี่นะครับมีทั้ง เอ เจ็ด Sportback ในเวอร์ชันปกตินะครับแล้วก็มีเวอร์ชันในแบบ Black Edition เดี๋ยวพามาดูครับว่าทั้ง สอง รุ่นนี้มีความแตกต่างยังไงนะครับแล้วก็เรื่องของราคาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความน่าสนใจครับ